เดือนนี้เมื่อปีพ.ศ. 2566 หรือปีที่แล้วนี่เองครับ ผมแม่และพี่แมวได้ไปเยี่ยมชมบ้านสวนพาสุขสำราญของพี่แขกและพี่เอียด ได้เรียนรู้การทำเกษตรของพี่ทั้งสองและการทำน้ำอ้อยคั้นสดครับ เดี๋ยวจะให้พี่แขกนะครับเป็นคนแนะนำวิธีการทำน้ำอ้อยคั้นสดครับ เอาพี่แนะนำวิธีเพิ่นเนี่ย สารบกหุ่งมันบ่
ไม่ แมนกีวีมีดกีวีเนี่ย
อ๋อ
ของเราเนี่ย มันจะสะอาดขึ้นนะถ้าเราไม่ ปอกอย่างเงี้ยมันไม่สะอาดถ้าไปล้างก็ยังไงก็ไม่สะอาด
อืม
เพราะมันจะมีคราบไอ้เนี่ยอยู่ติดเปลือกมันเนี่ย รสชาติมันจะดีกว่าด้วย ข้มบ่ละตอนนั้น
บ่มันบ่ค่อยคม
บ่ค่อยตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงได้บ่ เนี่ยประมาณนี้
กดแกจังหน่อยเนาะ
คนนี้จังหน่อย
อ๋อ
นั่นแหละ
ล่างแล้วก็มาขูดแน่นี่ว่าติ
ครับ บ่ต้องล้างหรอกมาขูดเลย
นะขูดเลยบ่
แมน
เราค่อยไปล่างบ่บัด
อันนี้บ่ควรล้างจะใส่ผ้าสะอาด
เช็ดเอา
ชุบน้ำแล้วก็
บ่คือจะเห็นบางหม่องเขาจะไปแช่น้ำ
เขายานมันหนึ่งบ่ยานมันแห้ง
เขา ไอ้เนี่ยสงสัยเขาล้างเพราะให้มันสะอาดมั้ง
แต่บ่ควรล้างแบบแช่น้ำนะรสชาติมันสิเสีย
บ่ อ๋อ
ถ้าเราเฮ็ดสะอาดแบบนี้แล้วเอาแค่ผ้าสะอาดชุบน้ำแล้วมาลูบเอา
อ่า
แค่นั้น เนี่ย
หลังจากปอกเปลือกอ้อยเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นการบีบเอาน้ำอ้อยออกมาจากต้นอ้อยนะครับโดยใช้เครื่องหีบอ้อยครับ ลำหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าใส่ขวดเดี๋ยวประมาณ3 ขวด 3-4 ขวด
ได้3 ขวด4ขวดอ๋อ
ถ้า รับใหญ่คือประมาณ4 ขวด
ขวดนี่คือขวดขนาดเท่าไหร่
ขวด220 ซีซี
อ๋อ120 ซีซีโอ้
ครับ
มันตกเกือบลิตรเด้อเนี่ยลำหนึ่งเกือบลิตรอยู่เด้อ
220 แม่นไหมครับประมาณ700 ซีซีประมาณ
750เนาะ
นั้น เนี่ยสีจะสวยมากเลยสีมัน
อ๋อ นี่ครับ
สีสวย
สีเขียวเนาะงามเนาะ
ออกทองเขียวๆอ่อนๆนะ
สีธรรมชาติ
ถ้าเหยือกนึงเนี่ย มันจะได้8 ขวด
อืม
ประมาณ80 บาทเหยือก
อืมอืม
นี่เป็นเหยือกลิตรนึงอ่ะประมาณเนี้ย
ครับ นี่คือที่ หีบเสร็จเรียบร้อยครับโอ้ยดูครับ เป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยครับ
ที่เมืองบุษบุยความหวาน
ตามลำเต็มแล้วครับโอ้ยเบิ่งเด้อ
ประมาณ 3
สีเขียวอย่างงามเลย
เนี่ยโอเคนะพุทธ Krabeeputh
โอ้สีสวยมากครับ
สวยมากไหมครับ
เออสวยแฮะ
อย่าใส่เยอะน้ำแข็งนะมันล้น
นี่จะลองชิมน้ำอ้อยพันธุ์สุพรรณบุรี50นะครับจาก สวนพี่แขกนะครับรสชาติจะเป็นยังไง
บ้านสวนพาสุขสำราญ ที่มาคือ พาใน ชื่อของแม่ พานี่แม่
ซื้อแม่
พ่อนี่สุขสำราญ
โอ้
ก็เลยเอาสอง
ซื้อพ่อแม่เลย โอเค
ครับครับ โอเคครับ
เดี๋ยวจะลองกินแบบใส่น้ำมะนาวดูซิทีนี้มันจะอร่อยไหม เขาบอกน้ำอ้อยมะนาว
อร่อยอร่อย
อ้อยมะนาวต่อไป
เอ้าลองใส่บักนาวน้ำบ่ใส่บักนาวมันจะขึ้นดีกว่า
แซ่บมันมีแบบ
โอ้
เดี๋ยว
เคล็ดลับเคล็ดลับเคล็ดลับ
ไปจะเคืองก่อนค่อยเติมไหม
โอ้ เคล็ดลับอีกวิธีหนึ่งนะครับในการดื่มน้ำอ้อยให้ได้สุขภาพดีด้วยแล้วก็รสชาติน้ำอ้อยก็จะ
หอมขึ้นอีกแบบหนึ่ง
หอมขึ้นอีกแบบ
จะอร่อยจะอร่อย
ก็คือเติมมะนาวเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะลองเติมมะนาวเข้าไปดูนะครับ รอพี่เขาเอามีดมาก่อนโอ้ยได้มีด
เดี๋ยวมันมีตัวบีบอยู่
ฮะจะบีบ
ไม่มีตัวบีบ
บอบีบใส่เลยแล้วหนึ่งบ่ได้บ่
บออันนี้กลัวมันไม่มีเม็ดลง
อ๋อที่ผมมีเม็ดลง น้ำ
เติมเอาเลย แป๊บเดียวให้เราแนวบีบ มาเปลี่ยนมาให้
มันหวานแห้งเนาะ
มาหวานแห้งตัวนี้เป็นอ้อยอียาวแซมแข็งหลาย
เพิ่มแข็งหลายปวดบ่ มันหวานบ่แหบคอไหม
บ่แหบคอ
ยังสิใส่น้ำผึ้งแล้วมีบ่
บ่อันนี้นี่น้ำอ้อยที่ต้มไว้กิน
อ๋อ น้ำอ้อยที่เคี่ยวไว้ว่าดิ
อันนี้ไว้เฮ็ดอาหารซื่อ
บ่เป็นน้ำผึ้งแท้ว่าดิ
อันนี้คือน้ำอ้อย
ใส่ขวดใส่ขวดผมก็นึกว่าน้ำผึ้ง
ขวดน้ำผึ้งอันนี้ซื่อๆขวดน้ำผึ้ง เฮ็ด
ไม่รู้เป็นแนวไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะค่อยเติม ว่าหน้าว่ามีน้ำหนาแรงเอามาอีก
โอ้ได้อยู่ได้อยู่พอแล้วมันบ่หลายไปบ่
บ่หลาย น้ำ เอาหน่วยใหม่มาอีก เติมน้ำอ้อยลงไปนี่
คนๆก่อน
เติมน้ำอ้อยลงไป
พอดีเหรอ
ดีมันน้ำอ้อยบ่ค่อยหวานว่ะ นี่น้ำแข็งหลายนะมันจะมีความหอมอีกแบบนึง ลองดูลองดู
ลองชิมได้รสชาติเป็นยังไงนะ
อันนี้สุขภาพ
สวยมาก
เขาไปเขา เอาน้ำบักนาวมาให้กิน
เป็นยังไงบ้าง
ปวดหัวเลยพอดี
มันออกหวานหวานออกเปรี้ยวนิดๆเนาะตัดกันดีเนาะ
มันกลมกลม
เออกลมกลมขึ้นเลย
แล้วก็สดชื่นด้วย
เดี๋ยวทุกคนนะครับได้ แต่จะกินน้ำอ้อยล่องใส่บักนาวเข้าไปเนี่ย
ครับ
บักนาว
เออสุดยอดอีหลีรสชาติเนี่ยคนละเรื่องเลย
เดี๋ยว
สุดยอดสุดยอดอีหลี
ดูแม่กิน
มันเหมือนน้ำนี่ที่เขาเฮ็ดขายนะเหมือนน้ำใส่โซดานะ ออกโซดานิดๆนะ
ใส่น้ำตาลตายใช่ไหม
อ่าอ่า
เราใส่น้ำอ้อย
อันนี้น้ำอ้อยสดๆ
แมน
สวนเรามีน้ำอ้อยอยากมากินแวะมาชิมได้เลย
เลย
อืมอืม
ใครอยากกินน้ำอ้อยสดๆมาถึงที่สวนพาสุขสำราญได้เลย
อืมมันเพิ่มรสชาติขึ้นมาอีหลี
แน่นอน
และอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากที่สุดก็คือน้ำอ้อยคั้นสดผสมกาแฟสด ใครยังไม่เคยลองนะครับ อยากให้ลองดูนะ แม่พูดแล้วก็อยากไปกินอีกเด้คิดฮอดเด้อพี่แขกพี่เอียด